นายพลดูเลยสวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับแต่นี้มาดูความเห็นของชาวจีน หรือว่าประเทศจีนสื่อประเทศจีน ว่าเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูง ไทยลาวจีนนี่แหละครับผมไทยไฟเขียวสร้างรถไฟไทยจีนเฟสสองจะเร่งสปีดโครงข่ายรถไฟแพนเอเชีย ในสื่อจีนนะครับเขาก็เฮกันนะครับสื่อจีน เขาก็บอกดูเฮกันมากเขาว่าอย่างนั้นเนาะนะครับหลังจากมีการประกาศ ของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรไปเยือนจีนนะครับอย่างเป็นทางการในสัปดาห์ต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่นะครับ พร้อมมอบของขวัญยอดปรารถนาของจีนคือ การรับรองโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟไทยจีนเฟสที่สองเชื่อมนครราชสีมาไปยังหนองคาย เส้นทางรถไฟโคราชถึงหนองคายนี้ มีความยาวสามร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเมตร อัตราความเร็วออกแบบไว้เท่ากับสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้งบ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยเป็นการขยายเส้นทางรถไฟช่วงกรุงเทพไปยังนครราชสีมาซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เมื่อเส้นทางรถไฟจีนไทยแล้วเสร็จ ก็จะกลายเป็นเส้นทางรถไฟที่เชื่อมนครคุนหมิง ผ่านนครเวียงจันทร์ในลาว และและกรุงเทพในไทย เส้นทางรถไฟเชื่อมนครคุนหมิง ลงมาถึงกรุงเทพนี้เป็นส่วนสำคัญ โดยเป็นเส้นทางสายกลางของโครงข่ายรถไฟแพนเอเชียซึ่งมีการริเริ่มมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ต่อมาจีนได้ผนวกเข้าในแผนก่อสร้างเส้นทางยุทธศาสตร์ บี อาร์ ไอ โครงข่ายรถไฟแพนเอเชียที่จีนผลักดันอยู่นี้ ประกอบด้วยเส้นทางสามสาย โดยจีนกำหนดให้คุนหมิงเมืองเอกของมณฑลยูนนาน ในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเป็นศูนย์กลาง สายตะวันออกไปยังเวียดนามและกัมพูชาสายตะวันตกไปยังเมียนมาส่วนสายกลางไปยังลาวตัดเข้ากรุงเทพ จากนั้นก็ลงสู่มาเลเซียไปสุดทางที่สิงคโปร์ ในแผนการก่อสร้างระบุว่า งานก่อสร้างเส้นทางรถไฟจีนไทยเฟสที่สองนี้จะเริ่มในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะครับ และคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดใช้ในปี สองพันสามสิบเอ็ด คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ระยะเวลาดำเนินการก่อสร้างกำหนดไว้ที่ แปด ปี สื่อจีนเขา เฮนะครับเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ มหากาพย์การเจรจาโครงการก่อสร้างรถไฟจีนไทย เส้นทางยุทธศาสตร์เชื่อมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จีนผลักดันสำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว ช่วงเส้นทางแรกคือเส้นทางรถไฟจีนลาว เชื่อมนครคุนหมิง ไปยังนครเวียงจันทร์ในสปป.ลาว เส้นทางสายนี้เริ่มก่อสร้างในเดือนธันวาคม สองพันสิบหก และเปิดใช้บริการเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด การก่อสร้างเส้นทางรถไฟจีนลาว ซึ่งใช้เวลาเพียง ห้า ปีนี้ เป็นงานยากสุดหิน ทำสถิติโลกงานหนึ่ง เนื่องจากจะต้องทะลุทะลวงภูมิประเทศที่ซับซ้อน การก่อสร้างตัดผ่านภูเขาสามลูก แม่น้ำสี่สาย โดยสร้างสะพานรถไฟ สามร้อยสิบหก แห่ง อุโมงค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แห่ง ทางรถไฟที่เป็นสะพานรถไฟและอุโมงค์ คิดเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเส้นทางรถไฟทั้งหมด สำหรับการผุดเส้นทางรถไฟไทยจีน ซึ่งตัดผ่านภูมิประเทศที่ราบเรียบกว่าชนิดที่ฟ้ากับเหวเลยทีเดียว แต่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคการเจรจาชนิดเข็นครกขึ้นภูเขากันนานถึง สิบ ปี โอ้เจรจากันนานมากนะครับ สิบ ปี โดยจีนเริ่มเจรจาความร่วมมือโครงการก่อสร้างรถไฟกับไทยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนบรรลุข้อตกลงโครงการก่อสร้างเฟสแรก คือคือเส้นทางกรุงเทพ นครราชสีมา ระยะทางรวม สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรงบประมาณการก่อสร้าง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านบาท เริ่มก่อสร้างปี สองพันสิบเจ็ด คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันยี่สิบ แต่ขณะนี้ตามสื่อจีนอ้างแหล่งข่าวสื่อไทยระบุว่าการก่อสร้างทางรถไฟไทยจีนเฟสแรกนี้เดินหน้าไปแค่ร้อยละ สามสิบห้าจุดเจ็ดสี่ ในการเจรจาเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วทีมเจรจาสองฝ่ายได้ตกลงกำหนดการเปิดใช้เส้นทางรถไฟจีนไทยเฟสแรก ในปี สองพันยี่สิบแปด หรือในอีก สี่ ปีข้างหน้า หลังจากที่โครงการก่อสร้างทางรถไฟจีนไทยเฟสสองแล้วเสร็จ ตามแผนที่วางไว้ เส้นทางรถไฟสายนี้ จะไปเชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟจีนเมียนมาและเส้นทางรถไฟจีนเวียดนามอีกทั้งจะขยายลงไปมาเลเซียและสิงคโปร์ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ผู้อำนวยการการรถไฟแห่งประเทศจีนเฟยตงปินได้เดินสายเยือนลาวไทยและมาเลเซียเจรจาเกี่ยวกับการผลักดันฉันทามติ ว่าด้วยการคมนาคมระหว่างสามประเทศ อีกทั้งความร่วมมือพัฒนาเส้นทางรถไฟด้านต่างๆนโยบายการพัฒนาการรถไฟร่วมกันกฎข้อบังคับมาตรฐานเป็นต้น เดินสายเจรจาเลยนะครับ ก็เป็นแผนของ เป็นแผนยุทธศาสตร์ของจีนด้วยนะครับ รถไฟความเร็วสูงไทยจีนนี่นะครับ เจรจากันนานสิบปีนะครับกว่าไทยจะตกลงสร้าง รถไฟความเร็วสูง กรุงเทพหนองคายนี่นะครับผมเฟสแรกก็ กรุงเทพนครราชสีมาตามที่ ทุกท่านได้ติดตามข่าวนั่นนะครับผม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติม ติชมแนะนำคอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลดูเลยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ